จากลิเวอร์พูลไปต่อที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างครับก็มีข่าวไม่ค่อยดีครับเมื่อทางด้านโรเบโต มาชินีออกมาเปิดเผยว่าศูนย์หน้าดาวรุ่งทีมชาติอิตาลีอย่างมาริโอ บาโลเตลลี่นั้นบาดเจ็บต้องพักนานกว่า 1 เดือน แต่ในขณะเดียวกันก็ทีมนั้นจะมีโอกาสใช้งานกองหน้าตัวใหม่อย่างเอดินเซโกศูนย์หน้าทีมชาติบอสเนียครับ โรเบโต มันชินีกุนซือสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับรองจ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าทีมจะไม่มีมาริโอ
Mario
บาโลเตลลี่ครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติอิตาลีซึ่งบาดเจ็บหัวเข่าและต้องพักนานร่วมเดือนเลยทีเดียว
and Mika. I think that we can
นอกจากนี้แล้วไมเคิล ริชาร์ดครับอดีตแบ็กทีมชาติ อังกฤษนั้นก็มีอาการบาดเจ็บ
recover they for Saturday.
หลัง
We must wait more.
ก็ต้องพักหลายสัปดาห์เช่นเดียวกันแต่ข่าวดีของทีมเรือใบก็มีอยู่บ้างครับเมื่อดาบิดซิล
Mario, I understand it's not
บากองกลางทีมชาติสเปน ชุดแชมป์ฟุตบอลโลกนั้นจะฟิตทันเกมพรีเมียร์
serious problem that the surgery.
ลีกซึ่งซิตี้จะรับการเยือนของวูฟแฮม
No, at the moment, no.
ตันในวันเสาร์ที่ 15 มกราคมนี้ครับ
We must wait 1-2 weeks. He works in the gym
ทางด้านมาชินีก็พูดถึงกองหน้าตัว ใหม่อย่างเอดินเซโก้ด้วยว่าเซโก้นั้นสภาพร่างกายดีเยี่ยมครับและน่า
because he must build his muscle
จะพร้อมลง
because he's still this moment,
สนามในเกมพรีเมียร์ลีก
and
ซึ่งซิตี้จะพบกับวูฟ
we must wait this
ในวันเสาร์นี้
2 weeks, and after
โดยเซโก้เจ้าของค่าตัว 30 ล้านปอนด์ก็จะมีโอกาส
we will see the situation.
Moment, maybe.
ลงยืนศูนย์หน้าคู่กับคาร์ลอส เตเบสกองหน้ากัปตันทีมในเกมวันเสาร์นี้ด้วยครับแมน
3 weeks, 2-3 weeks.
This
ซิตี้ล่าสุดก็อยู่ ที่ 2 ตามหลังแมนยู
is it the same
อยู่ 2 คะแนน
knee, the same
และ
Yeah,
you had before?
ก็แข่งมากกว่า
same knee.
2 นัดด้วยครับ
Worried that this is a problem that might